นะ ก็ ตอนแรกไม่กล้าเพลงนี้มาร้องหรอกมาร้องยากนะฮะครูแม่สอนก็เลยมาร้องนะฮะ อะไร วันจันทร์ร้องผิด ใช่ เรื่องธรรมดาครับ ร้องรอบแรกมันต้องผิดก่อนนะฮะเราต้องลองผิดก่อนแล้วค่อยมาลองถูกนะฮะเป็นข้อแก้ตัวไปงั้นแหละนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเพลงหน้าๆเอาเพลงอะไรใหม่ๆมาร้องก็เดี๋ยวจะพยายามร้องให้ถูกแต่รอบแรกนะ กินน้ำก่อน เอาตรงๆนะ เมื่อกี้รีบตกใจอยู่ เขาไม่ทันตั้งตัวหยิบขวดน้ำขึ้นมา หยอกก็เฉยหลอกตัว แม่ หยอกกันมากธรรมดาแหละก็ต้องกระนิ้งมากนิดนึงนะ กี่โมงแล้วฮะ บ่าย 2 ดิ้นลงเครื่องก็ 2:30แล้ว แหม ฮะ 4:10 ชิวๆแล้วเราเนาะเดี๋ยวเราเยอะ อ่ะเพลงต่อไปนะครับก็ เป็นเพลงของริทอีกเช่นเคยนะฮะก็เพลงนี้คิดว่าทุกคนต้องร้องตามได้แล้วก็ต้องเต้นตามได้นะฮะก็ ช่วยกันหน่อยนะได้ไหมอ่ะ ช่วยกันนิดนึงนะกับเพลงนี้ฮะชอบก็จีบครับ
ว่าโห โอเค มองก็ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจสักที หลายคนที่ไม่ตาไปกระทบคนดีผู้ชายที่แอบมองสาวๆอยากรู้ใจเออว่าเธอ คิดยังไง แค่เริ่มทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ็ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ็ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน นะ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 ว้าวนะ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 โอเค ถ้าเธอกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เป็นแต่นั่งรอ ช่วยกันก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกใจให้ชัดอยากรู้ใจที่ ว่าเธอคิดยังไง หากเริ่มทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน เอาในใครหน้าตาน่ารักต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย อยากรู้ใจที่ ว่าเธอคิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อนนะ ด้านนี้ร้องเบอร์ ชัวชัว ยา ชัวชัว ว่าเธอทำก่อนและช่วยหน่อยเธอและช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน ว้าว Oh yeah. โอ้โห รับของพี่ ไอ้ยา ไอ้ยา
ยินดีด้วยกับแดนเซอร์ของริทนะครับ แต่ก็ต้อง ขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งของพวงมาลัยแดนเซอร์ก็คือเข้าสมทบทุนการเรียนริทครับ ฮะ อ้าวไม่ให้ด้วย แยกส่วนกันซะงั้นแหมคุณ เข้าคอนเซ็ปต์มากพวงมาลัยแน่นทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์ จริงๆนะฮะ ขอให้ดื่มน้ำนะ โทษนะฮะกรีดให้ริทหรือกรีดเอามันนะฮะ กรีดให้ริทนะโอเค กรุงเทพหนาวไหมฮะ จริงเหรอ โอ้โห ริทมาจากขอน อะไรนะฮะ ก่อนหน่อย ตายแล้ว โอบยังไงจะโอบมิดเนี่ย อะไรครับพี่ เฮ้ย พี่ ไททานิกอยู่เหรอ ตายแล้ว ถ้าคุณจะแฟนคลับด้วยไทยคุณขึ้นร้องเพลงแทนลิได้ดีกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับนะ อ่ะ แน่เห็นไหมแฟนเขาหึงแล้ว